จากรายงานของเพจกองทัพบกทันกระแสเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน เวลาประมาณบ่ายสองโมงเย็น มีการตรวจพบความเคลื่อนไหวของกองทัพกัมพูชาอย่างต่อเนื่องในพื้นที่ชายแดน โดยพบการติดตั้งเครื่องแอนตี้โดรนจำนวน สาม จุดบริเวณช่องกลาง ซึ่งถือเป็นพื้นที่ยุทธศาสตร์สำคัญ นอกจากนี้ยังตรวจพบสัญญาณการใช้งานโดรนบริเวณเนิน ห้าสองเจ็ด รวมถึงพบรถบัสต้องสงสัยที่เชื่อว่าอาจเป็นการเคลื่อนย้ายกำลังเสริมของกองทัพกัมพูชา รายงานระบุว่าฝ่ายกัมพูชามีการเสริมกำลังในที่มั่นหลายจุด ขณะที่ฝ่ายไทยเองก็ได้วางกำลังพลประจำจุดเฝ้าตรวจตลอดแนวชายแดน พร้อมทั้งเตรียมการรับมือเพื่อปฏิบัติการตอบโต้หากสถานการณ์บานปลาย ในวันถัดมาคือวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน มีรายงานว่ากัมพูชาได้ดำเนินการยั่วยุอย่างต่อเนื่องตลอดทั้งคืน โดยพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบคือ เขตความรับผิดชอบของกองทัพภาคที่ สอง ของไทย มีการตรวจพบความเคลื่อนไหวและสัญญาณที่สร้างความตึงเครียด ได้แก่ มีเสียงปืนดังขึ้นในพื้นที่ มีเสียงระเบิดเป็นระยะ พบว่ามีการเคลื่อนกำลังเข้ามาใกล้แนวลวดหนาม และยังมีการยิงเพื่อเช็คระยะ
การกระทำเหล่านี้ถือเป็นการละเมิดข้อตกลงระหว่างสองฝ่าย และสะท้อนถึงท่าทีที่เป็นปรปักษ์ของกองทัพกัมพูชา ล่าสุด เพจจ่าไอซ์ขัดฟ้า ได้เผยแพร่คลิปวิดีโอที่อ้างว่าเป็นหลักฐานการเคลื่อนไหวของกองทัพกัมพูชา โดยระบุว่ามีการเคลื่อนย้ายทั้งรถถัง และเครื่องยิงจรวดหลายลำกล้องแบบ BM-21 เข้าไปหลบซ่อนอยู่ในพื้นที่วัดแห่งหนึ่ง บริเวณแนวรบชายแดนไทย ซึ่งอยู่ในเขตรับผิดชอบของกองทัพภาคที่ สอง รายงานดังกล่าวชี้ให้เห็นถึงระดับความตึงเครียดที่เพิ่มสูงขึ้นอย่างชัดเจน โดยมีการยืนยันว่าทหารกัมพูชา ได้ยกระดับการยั่วยุ ไม่ใช่เพียงการเคลื่อนไหวเชิงยุทธวิธีเท่านั้น แต่ยังมีการใช้อาวุธจริง โดยเฉพาะการยิงเพื่อเช็คระยะเข้ามายังฝั่งไทย ซึ่งถือเป็นสัญญาณบ่งบอกว่าการปะทะรอบที่สองอาจใกล้เกิดขึ้นจริง
ข้อมูลจากผู้ใช้ Facebook ชื่อ จาไอซ์ทับฟ้า ซึ่งเป็นอดีตทหารอากาศ และมีเครือข่ายเพื่อนที่ปฏิบัติการในหน่วยรบพิเศษ ได้โพสต์ทั้งภาพและคลิปวิดีโอ พร้อมข้อความอธิบายว่า การเคลื่อนย้ายรถถังและเครื่องยิงจรวด BM-21 ของกัมพูชานั้น เป็นไปตามกระแสข่าวที่มีการพูดถึงก่อนหน้านี้ โดยมีหลักฐานเป็นคลิปวิดีโอจากผู้ใช้ Facebook อีกคนหนึ่ง ที่เผยแพร่ทางแอปพลิเคชัน ไลน์ ก่อนที่จะรีบลบคลิปออกไป ในโพสต์ดังกล่าว มีการระบุเพิ่มเติมว่า กำลังพลกัมพูชาได้เคลื่อนย้ายรถยิงจรวด และกำลังพลเข้าไปพักอาศัยอยู่ในวัดแห่งหนึ่ง ที่อยู่ในเขตพื้นที่ชายแดนภาคตะวันออกเฉียงเหนือของไทย โดยมีการตรวจสอบพบทั้งรถถังและเครื่องยิงจรวด BM-21 อยู่ในบริเวณนั้น ซึ่งในขณะนี้กำลังอยู่ระหว่างการตรวจสอบรายละเอียดว่า ได้มีการระดมกำลังไว้ที่จุดใดบ้าง
อย่างไรก็ตาม วิดีโอคลิปดังกล่าวไม่สามารถนำมาเผยแพร่ในโพสต์ได้โดยตรง เนื่องจากมีการแชร์ผ่านแอปพลิเคชันอื่น และถูกลบออกไปก่อนหน้านี้ แต่ยังคงมีผู้ยืนยันว่าเป็นภาพจริงที่ถูกบันทึกไว้ได้ ต่อมาในเวลาหลังจากนั้น เพจจ่าไอทับฟ้า ยังได้เปิดเผยข้อมูลล่าสุดเกี่ยวกับความเคลื่อนไหวของกองทัพกัมพูชา โดยมีการรายงานว่ามีกำลังพลจำนวนมาก ถูกลำเลียงเข้าพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชา ผ่านการใช้รถขนาดเล็กหลายสิบคัน ซึ่งในแต่ละคันมีทหารนั่งหลังกระบะราวเจ็ดคน พร้อมอาวุธครบมือ คาดว่ามีจำนวนรวมไม่น้อยกว่า หกถึงเจ็ด คัน เคลื่อนตัวเข้าสู่แนวชายแดน นอกจากนี้ยังมีรายงานว่ากำลังพลบางส่วนของกัมพูชา ได้เดินเท้าเข้าสู่แนวรบในพื้นที่ชายแดน เพื่อหลีกเลี่ยงการตรวจจับจากฝ่ายไทย การเคลื่อนไหวดังกล่าวกินเวลาตลอดทั้งคืน และถูกประเมินว่าเป็นการเพิ่มกำลังพลอย่างชัดเจน
ในโพสต์เดียวกันยังมีข้อความที่สะท้อนถึงความตึงเครียดของสถานการณ์ โดยระบุว่า สถานการณ์ใกล้สุกงอมเต็มที่ บอกได้เท่านี้ ลงรูปไม่ได้ ใครว่าผมปั่น รอให้มันเกิดก่อนก็ได้ แล้วค่อยเตรียมตัว ทั้งนี้รายงานจากหลายแหล่งข่าวยืนยันตรงกันว่า กัมพูชายังคงดำเนินการยั่วยุตลอดทั้งคืนในพื้นที่กองทัพภาคที่ สอง โดยมีสัญญาณที่น่ากังวลคือ การใช้อาวุธปืนยิงเข้ามาในพื้นที่แนวชายแดน การได้ยินเสียงระเบิดอย่างต่อเนื่อง การเคลื่อนไหวเข้ามาใกล้แนวลวดหนาม รวมถึงการยิงเพื่อทดสอบระยะยิง เหตุการณ์ทั้งหมดนี้ถือเป็นการละเมิดข้อตกลงที่เคยมีร่วมกัน และตอกย้ำว่ากองทัพกัมพูชาได้แสดงท่าทีเป็นปรปักษ์ต่อไทยอย่างชัดเจน
และล่าสุดทางกองทัพภาคที่ สอง ได้ออกมาสรุปเหตุการณ์ประจำวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน เวลา สิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ น โดยให้รายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนที่ผ่านมา รายงานระบุว่ากองทัพกัมพูชาได้มีการเพิ่มอาวุธยิงสนับสนุนวิถีตรง โดยการนำรถถังจำนวนหนึ่งคัน เข้าประจำการที่ตั้งยิงบริเวณตรงข้ามช่องตาเท่า ซึ่งห่างจากแนวปฏิบัติการฝ่ายไทยเพียง สามร้อย เมตรเท่านั้น ต่อมาในเวลา ยี่สิบจุดห้าศูนย์ น ทหารไทยที่ประจำพื้นที่ช่องกลาง ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัด จากระยะประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร ติดกับแนวลวดหนามของฝ่ายไทย ขณะเดียวกันยังตรวจพบแสงไฟจำนวน ห้า ดวง ในระยะห่างราวร้อยเมตร จากแนวลวดหนาม และได้ยินเสียงปืนเล็กอีก สาม นัดยิงเข้ามายังบริเวณที่ฝ่ายไทยวางกำลัง ซึ่งคาดว่าเป็นการกระทำของกัมพูชา เพื่อยั่วยุและตรวจสอบแนวการวางกำลังของฝ่ายไทย ถัดมาเวลาตีสองห้าสิบนาทีของคืนวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน ที่บริเวณจุดตรวจสามแยกจังหวัดสุรินทร์ได้ยินเสียงระเบิดหนึ่งครั้งในระยะ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร ติดแนวลวดหนามของฝ่ายไทย โดยประเมินว่าเป็นการที่กัมพูชาใช้ระเบิดขว้าง เพื่อยั่วยุและตรวจสอบแนวการวางกำลังของทหารไทย
ตลอดเหตุการณ์ดังกล่าวฝ่ายไทยไม่ได้โต้ตอบ แต่ยังคงยึดมั่นในหลักการอดกลั้น ใช้สันติวิธีเป็นแนวทางหลักในการรับมือ เพื่อลดความเสี่ยงไม่ให้สถานการณ์บานปลายไปสู่ความรุนแรง
และเมื่อเวลา สิบห้า นาฬิกา รายงานจากเพจ Army Military Force ว่าพบเห็นชาวบ้านพระสงฆ์เขมรในจังหวัดอุดรมีชัย และจังหวัดพระวิหาร เร่งอพยพออกจากชายแดน ตามคำสั่งของฝ่ายทหารกัมพูชา
เมื่อพิจารณาจากข้อมูลโดยรวม จะเห็นได้ว่าสถานการณ์ที่ชายแดนไทย-กัมพูชา มีความเปราะบางอย่างยิ่ง ความเคลื่อนไหวต่างๆที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการเสริมกำลัง การเคลื่อนย้ายยุทโธปกรณ์ การใช้อาวุธจริง หรือแม้กระทั่งการเข้าใกล้แนวเขตแดน ล้วนเป็นปัจจัยที่อาจนำไปสู่การปะทะครั้งใหม่ได้ตลอดเวลา กองทัพไทยโดยเฉพาะกองทัพภาคที่ สอง จึงยังคงต้องวางกำลังและรักษาความพร้อมในการตอบโต้ หากสถานการณ์บานปลาย ขณะเดียวกันก็ต้องดำเนินการอย่างระมัดระวัง เพื่อหลีกเลี่ยงไม่ให้เกิดการยั่วยุซ้ำเติม จนสถานการณ์ลุกลามไปสู่ความรุนแรงระดับที่ควบคุมไม่ได้